วันนี้ผมจะมาสอนโหลด Happy Mod กันนะครับ ก่อนอื่นเข้า Google ไปเลยนะครับ จากนั้น พิมพ์คำว่า Happy Mod แบบนี้นะครับ พิมพ์แบบนี้ Happy Mod นะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะกดค้นหาไปเลยครับ แล้วก็เห็น เอ่อ Happy Mod เอ่อไอที่มันแอปมันหน้าตาสีเขียวๆแบบหน้ายิ้มมีเขาสีเขียวๆนี่ครับ กดไปเลย จากนั้นก็รอมันโหลดสักพักหนึ่งครับ โอเค จากนั้นกดดาวน์โหลด เอ พี เค ฟรี แล้วก็รอมันโหลดนะครับ จากนั้นถ้ามันขึ้นแบบนี้ให้โหลดอีกครั้งนะครับ จากนั้นถ้ามันขึ้นแล้วก็กดเปิดเลยนะครับ จากนั้นก็ให้กดติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้ง โอเคครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคสำหรับแอป Happy Mod นี่เขาก็สามารถเอาไปเล่นโปรเล่นอะไรพวกนี้ได้นะครับ